ค่ะคุณแม่คะสวัสดีค่ะ เป็นทางการค่ะแม่ค่ะค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ได้ข่าวว่ามาจากชลบุรีมาปฏิบัติธรรมเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
ค่ะ มาถึงเมื่อวานนี้ ฝันดีไหมคะเมื่อคืน
ฝันดีค่ะ
อืมค่ะ แล้วทำยังไงถึง แรงบันดาลใจยังไงถึงได้เดินทางมาถึงวัดหม้อทองมา
เคยมาอยู่ครั้งหนึ่งค่ะ แล้วก็จะถวายเงิน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ แล้วก็พระอาจารย์ก็ไม่รับเงิน
ค่ะอ๋อ
พระอาจารย์ก็บอกว่า ขอให้มาปฏิบัติธรรมจะดีกว่า
อ๋อค่ะ
ค่ะ ก็เลย ประมาณสักใจก็กลับไปก็คิดอยู่ตลอดว่าจะปฏิบัติธรรม แต่ช่วงโควิดอะค่ะ
ค่ะ
ก็คือว่าติดขัดมาตลอด
ค่ะ ค่ะ
ก็เคยไปทิ้งแล้วก็ ต้องกลับมา เพราะว่าโควิดอะค่ะก็เลยบวชไม่ได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็เลยลง ก็ประมาณเดือนกว่าๆ
ค่ะ
ก็ลงโทรมาสถานที่นี้ว่า
อืม
รับ บวชชีพราหมณ์ไหมคะ
อ๋อ
ก็บอกว่ารับ
ค่ะ
พอโทรเสร็จ แล้วก็เราก็ตรวจ ATK
อ๋อ
ตอน 2 ทุ่ม
ค่ะ
ตอนตี 4ก็มากันเลยค่ะ
อ๋อ
เดินทางมากันเลย
ค่ะ
มากระทันหัน
ค่ะ
ค่ะ ตอนมาก็มีอุปสรรค4
อ๋อ
ครั้ง
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ
รถมันแฉลบอะค่ะ
อ๋อฉลับ
ค่ะ
อืม
แล้วก็ใกล้ใกล้ทางเข้าวัดมานี่ มีรถคือว่าออกมาจากซอยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ออกมาจากซอยเสร็จ แล้วเราก็คิดว่า แต่เรามาทางตรงใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราก็คิดว่ารถอะเขาจะจอด
ค่ะ
แต่เขาไม่จอดเขาพุ่งมาเลย
อ๋อ อ๋อ
ตอนนี้เราหลบอะ หลบ เหลืออีกนิดเดียวก็ชนกลางลำเลย
ค่ะอ๋อ
มันหวุดหวิดก็เลย
ค่ะ
หลงไปหลายที่แล้วก็เลยเราก็เลยยกมือไหว้
ค่ะ
ก็ขอให้นำทางให้เรามาทางแบบว่า ขอให้ มาที่จุดหมายปลายทางที่เรา
ให้แคล้วคลาดปลอดภัยใช่ไหม
คิด คิด ที่ว่าเรามาจะมาสถานที่เนี้ยขอให้เรามาได้อย่างปลอดภัยแล้วก็มาถูกที่เพราะว่าเราหลงทางอะค่ะ
ค่ะ ค่ะอืม
หลงทางช่วงแบบโพเพพอดีเลย
ค่ะ
ช่วงประมาณเกือบ6 โมง6 โมงกว่า
อืมค่ะ
มันใกล้จะมืดแล้วอะค่ะ
ค่ะ
แล้วเราก็ถามมาถามมาตลอด
ค่ะ
จนมาถึงวัดก็ประมาณเกือบทุ่มนึงอะค่ะ
ค่ะ ก็คือว่า ศรัทธาก็คือศรัทธาในตัวพระอาจารย์ท่าน
ใช่ใช่ค่ะศรัทธาค่ะ
ค่ะ
คือว่าท่านไม่รับ นั่นปัจจัยเลยค่ะ
ปัจจัย ค่ะอืม
ค่ะ ท่านไม่รับแล้วก็สอนดี
ค่ะ
ก็เลย อยากจะกลับมาปฏิบัติธรรม
ค่ะ
เหมือนอย่างที่ท่านบอกว่าไม่รับปัจจัย
อืม อืม
ขอให้มา ทางทำแบบ ภาวนาศีลอะไรอย่างนี้จะดีกว่า
ค่ะ
นะคะ
วันนั้นแอดเดินทางมาครั้งหนึ่งพอดีท่านไปเดินจงกรม
ค่ะ
ก็เลยไม่ได้คุย
อืม
แต่วันนี้แอดก็ได้ไปสัมภาษณ์ท่านแล้วแต่ไปคุยไม่ได้สัมภาษณ์ก็คือคุยเลยเพราะว่าท่านไม่อยากให้หนึ่งมันเป็นดาบสองคม
อืม ใช่ใช่ค่ะ
ใครบางทีท่านมี อะไรหลายๆอย่างที่บางทีก็เปิดเผยไม่ได้
ค่ะ
เพราะว่าท่านบอกคนใจร้ายก็มีคนใจดีก็มี
ค่ะ ค่ะ
คนใจดีจะเยอะแต่ คนใจร้ายก็จะมีปนท่านก็เลยบอกว่าขออยู่แบบสงบสงบ
ค่ะ
แต่ข้างนอกท่านบอกถ่ายทำอะไรได้เลยท่านอนุญาตท่านบอกท่านถ่ายทำ
อืม
ค่ะและทีนี้ มาถึงเมื่อวานนี้แล้วฝันดีฝันว่ายังไงบ้างคะคุณแม่คะเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ก็ ฝันดีฝันเหมือนว่าเรามาอยู่ที่แบบ สมัยโบราณนะคะ
ค่ะ
สมัยโบราณเหมือน หลาย นานมากอะค่ะ
ค่ะ
ฝัน แล้วก็พอแบบเราฝันดีเสร็จแล้วเราก็ ตื่นมาประมาณตีหนึ่ง
ค่ะ
แล้วตอนนี้ก็นอนไม่หลับ แล้วก็อธิษฐานอีก
ค่ะ
ขอให้พ่อปู่ลืออะไรเงี้ย
ปู่อือลือเนาะแม่เนาะ
ให้เรานอนหลับแล้วก็เราทำปฏิบัติธรรมเสร็จเราก็จะไป
ค่ะ
หาท่าน
ค่ะ
แล้วก็เราก็จะ ทำบุญอะไรไว้อะไรเราก็จะแผ่บุญกุศลให้ท่าน
ค่ะ
ก็นอนหลับสบายแล้วก็ไม่มีอะไรคือว่าฝันเหมือนแบบว่า เรามาเยือนสถานที่เก่าแก่นะคะ
อ๋อค่ะค่ะ
ค่ะ
แล้วอย่างโบสถ์ที่อาจารย์ว่าเห็นสมัยก่อนก่อนที่ยังไม่ได้สร้างโบสถ์ ท่านเล่าว่าเห็นลูกแก้ว ขึ้นมาใช่ไหมคะเป็นอาจารย์ของท่านเห็น
แต่อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ
อ๋อค่ะ
เพราะว่าเพิ่งมาครั้งที่สองค่ะ
ครั้งที่สองอ๋อค่ะแล้ว
ค่ะ
คุณแม่ แบบชอบเสี่ยงโชคไหมหรือว่าหยิบลอตเตอรี่หยิบอะไรไหมคะเนี่ย
ไม่ค่อยเสี่ยงเท่าไหร่ค่ะ
ไม่ค่อยเสี่ยงเท่าไหร่
ใช่เมื่อเคยหยุดไป เกือบ20 ปี แล้วก็ไม่เคยเสี่ยง
อ๋อ ค่ะ
นอกนั้นก็แบบว่าซื้อนิดๆหน่อยๆซื้อแต่ลอตเตอรี่แต่ใต้ดินไม่เอาค่ะ
ค่ะแต่ลอตเตอรี่งวดนี้มีหยิบไว้สักใบไหมคะ
ซื้อมาซื้อที่อุดร
ค่ะ
ก็ดูข่าวว่าอุดรเนี่ยเขาจะถูกรางวัลเยอะ
ค่ะ
ก็เลยแวะซื้อที่อุดร
ค่ะ
ค่ะ
มีติดสักใบไหมคะขออนุญาต
เพราะว่า
ดู
ตอนที่เราบวชเราจะไม่มีติดเลยค่ะกระทั่งโทรศัพท์เราก็ไม่พก
อ๋อ อ๋อตอนอ๋อแต่พูดได้ไหมคะว่าเราได้หยิบใบเลขอะไรไว้แต่ไม่ได้เอาติดตัวใช่ไหม
ไม่อยาก <laughs> ทำไม่ให้ติดตัวเลยเพราะว่าเราไม่ติดตัวไม่อะไร
ค่ะ ค่ะ
เราก็เสี่ยงโชคหยิบหยิบหยิบมาแค่นั้นเอง
อ๋อ
เราคิดว่าถ้าดวงดีอันไหนก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้จงเหมาะว่าจะเอาเลขอะไรอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋ออ๋อ
คิดว่าเรามาเหยียบ สถานที่แบบว่า
ศักดิ์สิทธิ์
ศักดิ์สิทธิ์แล้ว
ค่ะ
สถานที่ที่ทางเนี้ยจะศักดิ์สิทธิ์เราก็เลยหยิบหยิบมาอันไหนดวงดีเราก็คงจะเป็นอันนั้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ <laughs> คือไม่ได้เจาะจงตัวเลขเลย
ไม่ได้แน่นแบบนี้ ใช่ใช่ไม่
อ๋ออ๋อ
ไม่มีเลขเด็ดอะไร
ค่ะแล้วใช่ไหมโอ้ถ้าอย่างนั้นแอดต้องสงสัยต้องไปถามพ่อไข่แล้วมั้งเนี่ยเนาะหรือว่าให้เรียกกุมารไข่เหมือนเดิม
เพราะว่าทางนี้เราไม่ค่อยได้นั่นนะคะ
อ๋อ
เพราะว่าเราไม่ค่อยเรื่อง
อ๋ออ๋อ
เลขอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋ออ๋อ
ไม่ค่อยแบบ ทางนี้เท่าไหร่
อ๋อ
ค่ะ
ก็คือปฏิบัติธรรมอย่างเดียว
ใช่ค่ะ
ไม่ถ้าสมมติว่าทางแอดพรเนี่ยอยากได้ก็คือต้องไปขอตรงนั้นเอา
ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อค่ะ
แต่อันนี้คือว่าเราไม่ได้ขอ
ค่ะ
เราแค่หยิบได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ แต่จำได้สักตัวไหมตัวที่หยิบมีเด่นอะไรมา
ไม่ทันดูอะค่ะพอหยิบมาเราก็ใส่กระเป๋าเราไม่ทันนั่น <laughs> จะรู้ก็พรุ่งนี้อะค่ะ <laughs> ค่ะ
ใส่ก็พอนะ โอ้เสียดายจังเสีย แล้วพรุ่งนี้ใช่ไหมพรุ่งนี้ถึงจะดูได้ใช่ไหม
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะค่ะ
คุณแม่ค่ะถ้ามีโอกาสก็คงจะได้มาอีกถ้าอาจารย์นัดบอกว่าวันที่2เดี๋ยวก็เจอกัน
ก็สึกน่าจะสึกวันที่2
นะไม่ทางอาจารย์บอกพรพารวยว่าเดี๋ยววันที่2จะได้กลับมาเจอพระอาจารย์
ค่ะ อ๋อแสดงว่าโชคดีอะค่ะ
ค่ะน่าจะเป็นอย่างนั้นแหละเพราะว่าอาจารย์บอก <laughs> ค่ะสาธุค่ะ
ค่ะขอให้โชคดีนะคะค่ะ
ค่ะค่ะเดี๋ยวยังไงแอดก็จะขออนุญาตไปขอกุมารไข่
<laughs> ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
นะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ค่ะพี่น้องคะขอพรไปนำกันเด้อค่ะ ค่ะอันนี้พระอาจารย์เพิ่นสร้างตั้งแต่ เท่าใดก็สุไปทางหน้าก็ได้ค่ะค่ะยังไปทางหน้า ค่ะ ค่ะมักกะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะ
อันพระอาจารย์เพิ่นบ่ให้ถ่ายเพิ่นเนาะค่ะ
อ่า
เพิ่นสร้างอันนี้มาแต่พ.ศ. 37 ปีเนาะค่ะ
ค่ะ
เอ้ยพ.ศ. 2537นะคะ
2537แม่นบ่
2537
ค่ะเพอเพิ่นก็ว่าเห็นครูบาอาจารย์เห็นลูกแก้ว
แอดเกิดได้ปีเดียว เจดีย์นี่ก็สร้างแล้วค่ะ ก็สิประมาณ27
อ๋อ
ปีแล้วค่ะเจดีย์นี้นะคะพระอาจารย์เพิ่นว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะเพราะว่าที่
ค่ะที่ได้อ้อมไว้จังซี่คือว่าแต่สมัยแต่กี้ พระอาจารย์เว้าเนาะค่ะว่าขึ้นพากันขึ้นไปเทิงพุ่นนะคะบ่เคารพของบ่เคารพเพิ่นจังซี่ไหมค่ะ
ค่ะ ค่ะอืม
พระอาจารย์ก็เลยได้ แอมประตูไว้นะคะ
ค่ะ
เลยให้กราบไหว้ข้างนอกค่ะ
ค่ะเพราะว่าบางเทื่อตอนที่ว่าบึงโขงหลงดังๆเนาะตอนที่เห็นพญานาคเนาะอาจารย์ว่า
แม่นค่ะ แม่นค่ะ
ค่ะ
พระที่อาจารย์ได้สร้างเจดีย์นี้ขึ้นมาเนาะค่ะอาจารย์ได้เว้าให้ฟังเนาะค่ะว่าเห็นเป็นลูกแก้วนะคะลอยขึ้นมาของอยู่ในเจดีย์นี้
ค่ะ
ค่ะอาจารย์ก็เลยได้สร้างเจดีย์ปิดไว้นะคะ
เพราะว่าครูบาอาจารย์เพิ่นสั่ง
ครูบาอาจารย์เพิ่นสั่งไว้จังซี่ไหมคะ
ค่ะแล้วบัดนี้ ก็สิได้ล้อมรั้วนี่ก็คือเพิ่น
คนขึ้นไปถ่ายรูปอิหยังจังซี่นะ
ค่ะเพิ่นว่าคือบ่รักษาเพิ่นแหน่แม่นบ่
แม่นค่ะแม่น
ค่ะเพราะว่าอาจารย์เพิ่นว่าเป็น ดาบสองคมเนาะค่ะบางเทื่อเฮาถ่ายอยู่ทางในกุฏเพิ่นบางเทื่อก็สิมี อิหยังหลายๆอย่างที่บ่อยากแพร่ภาพเนาะค่ะที่เป็นของเป็นมงคลนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นก็เลย ให้ทางแอดมาเว้าเอาเองเนาะค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็อนุญาตให้ถ่ายทำแล้วก็
ค่ะ
เล่าแค่ประวัติคร่าวๆสู่พี่น้องป้องปายฟังแม่นบ่ค่ะสู่พารวย
แม่นค่ะ
ค่ะ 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 ได้ข่าวว่าเปิดช่องอยู่บ่แม่นติ สุพารวยก็ได้
ค่ะ ฝากไว้ในอ้อมใจเด้อค่ะ สุพารวยเด้อค่ะ
ค่ะ เอา มีอันนี้ เอาข้อสำคัญ อาจารย์เพิ่นว่าวันที่ 2 เฮาสิได้กลับมา
แม่นค่ะ เพิ่นว่าวันที่ 2 สิได้กลับมาหาอาจารย์ใหม่ค่ะ
ค่ะ
วันที่ 2
แสดงว่าต้องมีตัวดีตัวเด็ดแน่นอน
ค่ะ
ต้องมีตัวฝากนะคะ พี่น้องค่ะ ค่ะ ค่ะ เอา ขอบคุณน้องสุค่ะ
ค่ะ
ค่ะ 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 อันนี้ล่ะค่ะ พี่น้องค่ะ กราบขอพรนำกันเด้อค่ะ พี่น้อง สาธุเด้อ โลกาธรรมจากการสอนการโด่งดังขึ้น ให้มีแต่คำว่ารวยเด้อปู่เด้อ ให้มีคนฮักคนหลงคนเด้อ ค่ะ นี่ก็เป็นโบสถ์โบราณโบราณเนาะค่ะ เจดีย์ค่ะ ซึ่งมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในนี้เนาะค่ะ พี่น้องค่ะ ซึ่งมีคนแต่ก่อนบ่มีฮั้วเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ ก็มีคนปีนขึ้นไปถ่ายรูปพุ้นนะคะ พี่น้องค่ะ บัดนี้ก็สิมีย่าหยังนี่ล่ะค่ะ เพิ่นเข้าไปบอกพระอาจารย์เนาะค่ะ ว่าคือบ่รักษาให้แน่เนาะค่ะ จังเลขหางามแท้นี่ นอน นอน 53 เลยนี่ เนาะ แต่ว่าเอาเลขอาจารย์นี่ก็ จดไป
อัน พ.ศ.
บ่ ตัวที่เพิ่นว่าเลย
โอ้ พ.ศ. พระอัน
7171
โอ้ ที่ว่าหนังสือถาม
นั่นล่ะ นั่นล่ะ เอาตัวนั้นเลย ค่ะ พี่น้องป้องปายก็ส่องตรงจุดนี้นะ สไลด์กล้องแอดอยู่ทางไหนล่ะ นี่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ นี่ นี่ค่ะ ปลายนิ้วแอดนี่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งดีๆ เด้อพี่น้องค่ะ บุญมาวาสนาถึงเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ สามตัวใหญ่เลยค่ะพี่น้องค่ะ เอาส่องส่องซอยกันพี่น้อง ขอโชค เฮาบ่ต้องว่าเป็นเลขค่ะ ขอโชคดอนหม้อทอง จำได้แล้ว ค่ะ พี่น้องคะ ค่ะ สำหรับตัวดีตัวเด็ดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ขอโชคเนาะค่ะ ก็จังใดก็เอาไปพิจารณาเนาะค่ะ บางท่านเนาะค่ะ ก็สิให้แอดเว้าเรื่องรายละเอียดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แต่อันนี้ขออุบเนาะค่ะ เว้าได้สั้นๆ ก็คือบุญมีก็ได้ บุญบ่มีก็บ่ได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ เว้าส่ำนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ บุญมีได้ บุญไม่มีไม่ได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็เอาไปพิจารณาเอาเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ ว่าบางอย่างบางสิ่งเฮาก็สิบรรยายไปบ่ได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าต้องมาสัมผัสด้วยตัวเองเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านเนาะค่ะ มีสุขภาพแข็งแรงเนาะค่ะพี่น้อง ให้โชคดี ถืกหวยรวยรางวัลที่ 1 เนาะค่ะพี่น้องค่ะ บ่ว่าสิคิดสิ่งหนึ่งประการใดเนาะค่ะ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องป้องปายทุกท่านเนาะค่ะ มีแต่คำว่าเฮงเฮงรวยรวย สุขภาพแข็งแรงเนาะค่ะ ตรงที่แอดชี้ให้เบิ่งนั่นก็พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ ค่ะ บุญพาวาสนามีเนาะค่ะ ก็สิได้มากราบมาไหว้พระธาตุนำกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็ขอให้พ่อแม่ทุกท่านเนาะค่ะ มีแต่คำว่าเฮงเฮงรวยรวย สุขภาพแข็งแรงค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ